จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังเสียงธรรมแห่งชีวิต โดยหลวงพ่อมหาน้อย จาก YouTube ช่อง มหาน้อยแชแนล
ถ้ารู้เรื่องของกรรม และผลของกรรมที่เรากำลังชดใช้กรรมอยู่เนี่ย มันก็จะทำให้เรากลัวแล้วเริ่มบำเพ็ญคุณงามความดีขึ้น ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะ โยมมักจะถามจากที่ทำงาน โยมที่ทำงานออฟฟิศบ้างทำงานบริษัทบ้าง แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานเยอะแยะมากมายนะ ปัญหาที่เจอที่พบบ่อยที่สุดก็คือว่าถูกรังแกถูกเบียดเบียน ถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานาสารพัดนั้นเกิดจากอะไร กรรมของคนที่มักจะถูกรังแกถูกเบียดเบียนบ่อยๆเป็นเด็กนี่ไปเข้าโรงเรียนนี่ก็โดนรังแกใช่ไหมไปทำงานถูกเพื่อนในที่ทำงานรังแกแล้วก็เบียดเบียนบ่อยๆคนที่มีกรรมอย่างนี้เนี่ยเกิดจากว่าไม่เคยบวชอาจจะบอกว่าเอ้าโยมเป็นผู้หญิงจะบวชได้ยังไงผู้หญิงก็บวชได้นะบวชเป็นชีพราหมณ์ชีพุทธไม่โกนผมถือศีลแปดก็ชื่อว่าบวชนะไม่เคยบวชไม่เคยทำบุญช่วยเหลือในงานบวชเลย มันเกี่ยวอะไรกันท่านบอกว่ามันเป็นกรรมที่สะท้อนย้อนกลับสำหรับคนที่มักจะถูกรังแกแล้วก็ถูกเบียดเบียนจากเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอๆเป็นเพราะเหตุว่าเป็นคนที่ไม่เคยบวชไม่สนใจในงานบวชไม่เคยใส่ใจที่จะไปช่วยงานบวชงานบุญต่างๆวิธีการลดกรรม วิธีการลดกรรมก็คือให้ได้บวชถ้าเป็นผู้ชายขอให้ได้บวชถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้ได้บวชชีพราหมณ์ชีพุทธศีลแปดให้ได้ เพื่อเป็นการลดกรรมที่เรามักจะถูกรังแกถูกเหยียดหยามดูหมิ่นดูถูกถูกกลั่นแกล้งสารพัดต่างๆนานาเวลามีงานบุญบวชพอเขาแจกการ์ดแจกซองใช่ไหมบอกว่าเธอไปร่วมบุญงานบวชลูกฉันหน่อยนะ ไปร่วมบุญงานบวชหลานฉันหน่อยนะเราก็นำปัจจัยใส่ซองไปร่วมบุญงานบวชหรือไปร่วมบุญบวชไปร่วมพิธีบวชต่างๆนานานะอยู่นอกโบสถ์ฟังพิธีการบวชพระเขาบวชยังไงงานบุญบวชนี่มีอานิสงส์อย่างนี้นะก็คือทำให้เราเนี่ยที่ถูกเบียดเบียนถูกรังแกเนี่ยลดน้อยลงเขาเรียกว่าเป็นการแก้กรรมแบบง่ายๆนะไม่ต้องใช้สตุ้งสตางค์อะไรเลยก็ได้ ขอให้เราเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หลวงพ่อมหาน้อยนะว่าคือพวกเรานี่เป็นชาวพุทธเป็นไทยพุทธความน่ารักความมีเมตตาความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใครล่ะจะมาสู้คนไทยใช่ไหม คนโดยเฉพาะคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ พวกเราเป็นคนไทยไทยพุทธ ก็เป็นคนที่มีจิตใจที่โอบอ้อมอารีอยู่แล้ว หลวงพ่อคิดว่างานบุญทุกๆงาน พวกเราก็ย่อมจะไปใช่ไหมมันเป็นงานบุญที่สำคัญ มันแบบมีความสุขไปแล้วก็มีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใส ทีนี้เวลามีงานบุญอะไร ก็ขอให้เราได้ไปโดยเฉพาะงานบุญบวช
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 66267 02297 ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัยอันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด
เคยไหมที่เรา ได้ยินได้ทราบข่าวเรื่องของงานบุญบวชว่ามีการบวชแล้วก็โอ๊ยฉันไม่ไปหรอกเบื่องานบวชอะไรเงี้ย เบื่อคนเมาเหล้าเบื่อคนตีกันเบื่อเสียงดังเบื่อนั่นเบื่อนี่ จริงๆความเบื่อนี่มันก็เป็นธรรมดาของทุกคนเลยเนาะ เราก็ย่อมจะมีอาการเบื่อเป็นธรรมดาหลวงพ่อก็เบื่อนะเวลาหลวงพ่อไปงานที่มีคนเยอะๆหลวงพ่อก็ไม่อยากวุ่นวี่วุ่นวายนะกับคนมากๆไงแต่ว่าเราจำเป็นต้องไปเพราะว่ามนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์สังคมถ้ามันมีสังคมแล้วเราไม่ไปกับเขาอะนะ ตายไปอะเราก็จะไปเป็นเทวดานะทำบุญอยู่คนเดียวนะ ไม่ยอมชักชวนเพื่อนทำบุญไม่ยอมไปช่วยเหลือเพื่อนเวลามีงานบุญงานอะไรนะ มีอะไรก็ทำแต่คนเดียวคนเดียวนี้เห็นแก่ตัวตายไปแล้วไปเป็นเทวดาเสาเดียวเทวดามีวิมานอยู่แค่เสาเดียวคืออะไรโยมเป็นพระภูมิเป็นเจ้าที่ไม่มีใครมาอยู่ด้วยนะบ้านเสาเดียวนะถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเวลาพวกเราได้ทราบข่าวว่ามีงานบุญอะไรนี่หลวงพ่อว่าเรานะไปช่วยกันนะโยมนะไปช่วยกันเป็นบุญเป็นกุศล อะไรที่มันเป็นความสุขเราก็ทำไป มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้ มีความทุกข์อะไรมากมายอ่ะเวลาที่เราจะไปงานบุญแบบนี้ให้อดทนเราไปเจอคนเราก็อดทนเจอคนเมาบ้างเจอคนที่ นิสัยไม่ค่อยดีนิสัยแย่ๆนะมันเป็นการทดสอบบุญบารมีทดสอบจิตของเราว่าเราจะสามารถสู้กับสิ่งแวดล้อมที่มันมีผลกระทบที่วุ่นวายได้ขนาดไหนมันทำให้เราเป็นคนแกร่งแล้วก็แข็งแกร่งนะเวลาเราไปงานบุญเราอย่าได้เบื่องานบุญนะโยมนะ โดยเฉพาะคนที่มีกรรมถูกเพื่อนรังแก ถูกเพื่อนในที่ทำงานกลั่นแกล้ง ถูกเจ้านายกลั่นแกล้งบ่อยๆ เราไปทำกรรมอะไรมา ก็คือเราไม่เคยได้บวชในผ้าเหลือง เราไม่เคยได้บวชในผ้าขาว ไม่ค่อยจะไปร่วมงานบุญงานบวชกับเขาสักเท่าไหร่ ต่อไปนี้เวลามีงานบุญงานบวชก็ขอให้เราได้ไป การลดกรรม ของการที่เราถูกเพื่อนรังแก ถูกรังแก ถูกเบียดเบียน คือการบวชละประการหนึ่งละสองจิตศรัทธามีจิตศรัทธาที่คงมั่นในพระพุทธศาสนา หรือเราไม่ได้ไปบวชเอง เราก็ไปบูชาผ้าไตรสักหนึ่งไตร ถวายพระถวายสงฆ์ที่ท่านได้บวชอยู่นะเป็นการแก้กรรมที่ถูกรังแก ถูกเพื่อนในที่ทำงาน ถูกเจ้านายรังแกเนี่ยถูกเบียดเบียนบ่อยๆ บูชาผ้าไตรหนึ่งไตร แล้วก็นำผ้าไตรนั้นเนี่ยไปถวายแด่พระสงฆ์องค์สามเณรหลวงพ่อหลวงพี่เจ้าคะโปรดห่มผ้าของโยม สัก7 วันก็ยังดี โยมมีกรรม ถูกเพื่อนในที่ทำงาน ถูกที่ทำงานนี่รังแก อะไรก็ยากลำบากไปหมด โยมอยากจะแก้กรรมด้วยการถวายผ้าไตรสีเหลืองหนึ่งไตร ขอเมตตาได้ห่มให้โยมสัก 4-5 วัน ให้เป็นบุญกับโยมด้วยนะเจ้าคะ โปรดเมตตาช่วยเหลือโยมด้วยหลวงพ่อมหาน้อย การไปถวายผ้าไตรจีวรนี่ต้องไปอ้อนวอนให้พระห่มเลยเหรอ เอาจริงๆนะ พระเรานี่ห่มผ้านี่หลวงพ่อผืนเนี่ยห่มหลายเดือนเลยนะ ไม่ขาดไม่ยอมทิ้งนะ คือพระเราเนี่ยท่านจะไม่เปลี่ยนผ้าบ่อย แล้วท่านจะไม่เปลี่ยนผ้าไตรง่ายๆ นอกจากกฐินแล้ว หรือว่างานบุญสงฆ์หดนะคนอีสานเรียกว่าสงฆ์หด คือเปลี่ยนผ้าส่งน้ำพระแล้วท่านก็จะเปลี่ยนผ้าไตรจีวรไตรใหม่ ถ้าอยู่ดีๆท่านจะมาเปลี่ยนผ้าไตรนี่ผ้าที่ท่านบวชไปนานๆนี่ท่านจะไม่ค่อยเปลี่ยนผ้าไตรง่ายๆ หลวงพ่อก็เลยอยากให้โยมใช้ความน่ารักไง เวลาไปถึงวัดนี่หนึ่งก็ไปขอความเมตตาให้ท่านช่วยห่มผ้าให้ ท่านก็จะคือพระเรานี่ถ้าจะเปลี่ยนผ้ามันไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆไง มันต้องอธิษฐานผ้าพินทุผ้าสละผ้าวิกัปผ้า คือเรื่องของวินัยเกี่ยวกับผ้าของพระสงฆ์นี่ผ้าเหลืองผ้าที่ห่มอยู่นี่มันเยอะแยะ บางรูปบางท่านท่านก็อธิษฐานผ้า พินทุผ้าวิกัปผ้าอะไรใช้ครั้งเดียวไปเลย เป็นปีถึงจะมาทำพิธีผ้าอีกหนึ่งรอบ ฉะนั้นการที่โยมจะไป ขอให้ท่านห่มผ้าเนี่ยบางทีท่านก็จะไม่ค่อยห่มผ้าใหม่ง่ายๆเราก็ไปขอความเมตตาจากท่านดีๆว่าเรามีกรรมอยากให้ท่านนี่ได้ห่มผ้าให้หน่อย จริงๆหลวงพ่อพูดไปอย่างนี้นะโยมหลายคนก็มันมีแบบนี้ด้วยหรือที่แบบพระจะไม่ค่อยห่มผ้าเอามีจริงๆเพราะนั้นโยมไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกเพราะโยมไม่ใช่พระ นะหลวงพ่อมหาน้อยนะรู้ว่าพระท่านจะไม่ค่อยเปลี่ยนผ้าเท่าไหร่แล้วยิ่งนะเราไป ซื้อผ้าที่มันบางๆโปร่งๆราคาถูกนี่นะเอาตรงๆนะพระไม่ได้เลือกนะ ไปถวายพระพระท่านไม่นุ่งไม่ห่มนะ มันโปร่งมันบาง นุ่งไปก็เห็นหมดฉะนั้นโยมอย่าไปว่าพระว่าบูชาซื้อผ้ามาอย่างดีให้ท่านนุ่งท่านไม่นุ่งของฉันเลย เราต้องดูว่าผ้าที่เราซื้อไปถวายท่านน่ะมันปลอดภัยสำหรับพระไหม <laughs> ถ้าเป็นหลวงพ่อมหาน้อยก็ไม่กล้านุ่งนะ นุ่งไปแล้วนี่เดินผ่านตะวันนี่โอ้โห เห็นหมดเลยนะ <laughs> อะไรทำนองนี้หลวงพ่อก็เลยบอกว่าโยมเวลาเราซื้อผ้าไปถวายพระนี่แม้ว่าพระจะไม่สามารถเลือกได้ถามได้บอกได้ แต่ขอให้โยมพิจารณาเอาใจเขามาใส่ใจเราพิจารณาว่าถ้าฉันนุ่งผ้าผืนนี้ฉันคงนุ่งไม่ได้แน่ๆถ้าผ้าผืนนี้หนาหน่อยอันนี้นุ่งได้นี่เราก็นำไปถวายพระสงฆ์การแก้กรรมที่ถูกเบียดเบียนจากเพื่อนในที่ทำงานถูกเจ้านายกลั่นแกล้งถูกเพื่อนกลั่นแกล้งเวลาไปทำงานนี่มันยุ่งยากไปหมดบางทีเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ถูกลูกค้าที่มาซื้อของนะกลั่นแกล้งบางทีพวกเราขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งอะไรต่างๆนานาแล้วก็ถูกกลั่นแกล้งบ่อยๆจากร้านข้างๆจากคนนั้นคนนี้รู้สึกว่ามันไม่ราบรื่นมันไม่มีความสุขเลยขายไปมันขายได้เงินแต่มันก็ไม่มีความสุขเป็นเพราะเรามีกรรมอย่างนี้ คือเราน่ะไม่ค่อยถวายผ้าเหลือง ไม่ค่อยสนับสนุนการบวชพระหรือเราอ่ะ น่าจะได้บวชพระแต่เราก็ไม่บวชพระไปเบียดก่อน <laughs> ไปแต่งงานมีลูกก่อนแล้วก็เลยตัดสินใจว่ามีห่วงแล้วไม่บวชเลยอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เราสนับสนุนการบวชเช่นมีงานบวชที่ไหนนำปัจจัยไปร่วมการบวชนาคกับเขา หรือเราบูชาผ้าไตร แล้วนำผ้าไตรไปกราบถวายพระขอให้ท่านได้เปลี่ยนคองผ้าเป็นผ้าชุดของเราได้ไหม แต่ถ้าโยมทุกคนคิดว่าโยมน่ะมักจะตีต่างว่าฉันไปถวายผ้าไตรหนึ่งไตรอย่างดีไตรใหม่ถวายท่านท่านต้องใช้ของฉันแน่ๆโยมต้องคิดเลยแหละว่าฉันมาถวายผ้าไตรใหม่ขนาดนี้ยังไงพระก็ต้องใช้ผ้าใหม่ของฉันแน่ๆโยมอย่าคิดไปเองอย่าคิดไปเองเพราะพระท่านจะไม่ยอมเปลี่ยนผ้าบ่อยแล้วจะไม่ยอมเปลี่ยนผ้าง่ายๆเหมือนจีวรหลวงพ่อเหมือนผ้าหลวงพ่อที่ห่มนี่นานมากเลยนะนี่ไม่ได้เปลี่ยนผ้าเลยนะเมื่อไปถวายก็เข้าใจว่าพระท่านนุ่งท่านห่มแต่ก็จะมีบางคนพูดว่าห่มไม่ห่มก็ช่างท่านคือเราถวายแล้วแล้วแต่ท่านจะไปทำอะไรอันนี้เราก็ดูเหมือนง่ายใช่ไหมเราพูดง่ายดูเหมือนง่ายแต่จริงๆอานิสงส์และบุญมันเกิดจากการนำไปใช้แต่ถ้าทุกคนน่ะ นำอะไรไปถวายถวายถวายแล้วพระก็ทิ้งกองเอาไว้เรี่ยราดแล้วอานิสงส์มันจะเกิดยังไงเช่นอานิสงส์ทำให้ผิวพรรณวรรณะผ่องใส แล้วจะมีผิวพรรณวรรณะผ่องใสได้ยังไงในเมื่อพระไม่ห่มผ้าของเราเลย ไม่ห่มผ้าไม่ใช้ผ้าไม่นำไปใช้ประโยชน์อะไรสักอย่างเลยเสร็จแล้วเป็นยังไงเราเนี่ยก็ได้รับประโยชน์น้อยเราได้รับประโยชน์น้อยหลวงพ่อก็เลยอยากให้ทุกคนนี่พิจารณาว่าเราเนี่ยอยากจะแก้กรรม อยากจะสร้างบุญสร้างบารมีต่างๆนี่ ขอให้เรา พยายามถวายผ้าเหลืองถวายผ้าสบงถวายผ้าไตรบ่อยๆแล้วเวลานำผ้าสบงผ้าไตรผ้าเหลืองไปถวายพระนะเอาเราเรียกว่าผ้าเหลืองหมดเลยเนาะแต่สีเนี่ยมันจะต่างกันเวลาโยมนำผ้าไปถวายวัดป่าก็อย่าเอาสีเหลืองไปถวายวัดป่าเพราะท่านไม่ห่มสีเหลืองเวลาโยมจะไปถวายวัดบ้านก็ดูด้วยว่าพระเนี่ยท่าน อยู่วัดบ้านนี่ท่านห่มสีอะไรเพราะส่วนมากวัดบ้านก็จะห่มสีเหลืองแล้วก็สีราชนิยมอ่อนปกติ แต่ถ้าเป็นวัดป่าก็จะเป็นห่มสีกลักสีแก่นบวรแล้วก็สีราดเข้มพระท่านจะห่มแบบนี้โยมใช้ความสามารถในการสังเกตหลวงพ่อแนะนำวิธีการนำผ้าไปถวายเพื่อให้เราแก้กรรมที่ถูกรังแกถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงานหรืออะไรต่างๆก็มีแต่คนกลั่นแกล้งอย่างนี้วิธีการแก้กรรมก็คือนำผ้าเหลืองไปให้ท่านได้ห่มวิธีที่มันจะได้บุญง่ายแล้วก็มากที่สุดก็คือว่าเวลาไปถวายนี่ให้ดูพระ ว่าพระท่านห่มสีอะไรถ้าโยมเอาสีเหลืองไปถวายวัดป่าแน่นอนเมื่อรับถวายแล้วท่านก็จะไปเก็บไว้ในตู้เก็บไว้อย่างนั้นแหละไม่รู้ว่ากี่ปีกี่ชาติถึงจะได้นำออกมาห่มถ้ามีงานบวชเณรภาคฤดูร้อนก็ไม่นำผ้านั้นออกมาใช้ประโยชน์ก็จะทิ้งไว้อย่างนั้นแล้วเราซื้อมาด้วยความยากลำบาก หามาด้วยความยากลำบากแต่ละบาทแต่ละสตังค์อานิสงส์มันจะเกิดก็ต่อเมื่อนำผ้าผืนนั้นไปใช้ประโยชน์ ถ้าเอาไปกองทิ้งไว้หรือไปขายต่อ ประโยชน์และอานิสงส์ของการถวายผ้ามันจะอยู่ตรงไหน ก็อยากให้โยมรับรู้รับทราบ ตอนนี้เป็นตอน เรื่องของกรรมที่เกี่ยวข้องกับที่เรามักจะถูกรังแก มักจะถูกเบียดเบียน เป็นเพราะเหตุว่าเรามีกรรมคือเราไม่เคยบวช บวชเณรก็ไม่เคยบวช บวชพระก็ไม่เคยบวช บวชถือศีลแปดพ่อขาวแม่ขาวก็ไม่เคยบวช งานบุญงานบวช งานนาคงานอะไรเราก็ไม่เคยไป เพราะอย่างนี้เราจึงมีกรรมคือถูกกลั่นแกล้งถูกเบียดเบียนบ่อยๆ วิธีการแก้คือให้ไปร่วมบุญงานบวชบ่อยๆ หรือเราไปบวชเองก็ได้ บวชแปดก็ได้ บวชขาวก็ได้ ชีพราหมณ์ชีพุทธก็บวชไปให้ได้ชื่อว่าเป็นการบวช จากนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยถ้าไปบวชไม่ได้ เราก็ไปบูชาผ้าไตรหนึ่งไตร นำไปถวายแด่พระสงฆ์ ขอกราบเมตตาให้ท่านได้โปรดสละผ้าเก่าแล้ววิกัปผ้าอธิษฐานผ้าพินทุผ้า ผ้าใหม่ของเรานี่ ให้ท่านได้ห่มด้วยเถิด สัก 7 วันก็ยังดีนะ ไปขอให้ท่านเพื่อช่วยเราแก้กรรมอีกทางหนึ่งนะโยมนะ วันนี้หลวงพ่อได้ให้ความรู้หลายอย่างเลยนะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการทำบุญ หลวงพ่อมหาน้อยจะเน้นเรื่องของกรรม เน้นเรื่องของการแก้กรรมด้วยวิธีแบบพุทธวิธี ไม่พาโยมแก้กรรมแบบวิธีบ้าบอคอแตกอย่างแน่นอน
ท่านสามารถร่วมบุญติดกัณฑ์เทศน์บูชาธรรมหลวงพ่อมหาน้อย ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย เลขบัญชี 6626702297 ชื่อบัญชีพระมหานรินทร์เทพธงชัย อันเป็นชื่อจริงหลวงพ่อ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจ ผู้ร่วมบุญทุกท่านให้มีแต่ความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใด สมปรารถนาด้วยเถิด